นี่ เราพูดถึงโครงสร้างง่ายๆก็แล้วกันนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเวลาเราอยากจะทำโรงรถ เราอยากจะทำบ้านสวนเล็กๆน้อยๆเราจะใช้โครงสร้างอันไหนนะครับ สองสามอันก็แล้วกันที่เราควรจะรู้จักนะครับผมเพราะว่าเราจะโดดมาวงการเหล็กกันเนาะเราควรรู้จักคืออันนี้ทรงอะไรครับ
หมาแหงน
โมเดิร์นที่เรียกเพราะๆหมาแหงนเลย เรียกจะหมดราคาเลยโอ้บ้านเขาเป็นล้านเรียกเฮ้ยบ้านทรงหมาแหงน
เรียบร้อย
หมาแหงนบางทีก็แพงนะแต่มันโครงสร้างไม่ซับซ้อนถ้าเรามองเฉพาะเส้นโครงสร้างนะมันไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่ อันเนี้ย
จั่ว
อันนี้จั่วเนาะ ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ
อันนี้โมเดล
ปั้นหยา ปั้นหยานะครับเพราะอะไรโครงสร้างพวกนี้ให้เรารู้จักไปเพราะ มันมีองค์ประกอบที่เหมือนกันอยู่และมันมีองค์ประกอบที่ไม่เหมือนกันก็คือว่าอย่างปั้นหยามันก็มีพวกตะเข้สันตะเข้รางอะไรอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้ก็ไม่มีจั่ว ใช่ไหม อันนี้ก็จะมีพวกดั้งก็มีพวกอกไก่อะไรเงี้ยมันก็จะมีความแตกต่างกันให้เราเข้าใจไว้นะครับ อันนี้นะครับสองสามอันเนี้ยเรียนรู้พวกนี้ก็พอละนะครับผม
อันอย่างนี้คือเรานี่มองแนว
มองจาก top
จากข้างบน
top view ใช่ไหมโอเค
view ลงไปนะครับผม
มันก็คือเหมือนเอาจั่วมา
เหมือนจั่วครับผมแต่จั่วหลายจั่วมาต่อกันจุดต่อเราก็เรียกว่าตะเข้นะ
ต่อกันเป็น
อ๋อ
ถ้าสันมันชนสันเราก็เรียกว่าตะเข้สัน ถ้ารางล่องมันชนล่องเราเรียกว่าตะเข้ราง นั้น เห็นนะ เรามาดูโครงสร้างง่ายๆก่อนพื้นฐานก่อนว่ามันควรจะเป็นอะไรนะครับ ถ้าเราตั้งเหล็กสองอันขึ้นมาเรียกว่าอะไร อันนี้คือพื้น
เสา
อันนี้เรียกว่าอะไร เสาเนาะ เข้าใจตรงกันนะอันนี้เสา นะครับเสา แล้วก็เราก็เอาเหล็กพาด เสาเราเรียกว่าอะไร
ค่ะ
คาน
คานก็ได้ คานส่วนมากเขาก็จะไปคานพื้นไป เราก็เรียกว่าขื่อนะ
อ๋อคือใช่
ถ้าอยู่ข้างบน เราก็เรียกว่าขื่อมากกว่าคานส่วนมากเราเป็นพื้น คานแล้วก็เอาอะไรปูเงี้ยเราก็เรียกว่าคานแต่พอมันอยู่ข้างบนเราก็เรียกว่าขื่อ เห็นนะ
แล้วเขาขึ้นคานนี้ต้องเรียกว่าขึ้นขื่ออย่างเงี้ย เพราะว่าคาน
<laughs> มันไม่มีใครไปนั่งบนนี้
เพราะว่าคานมันอยู่ที่พื้นเลย้
ถาอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไม้ปูอ่ะอันนี้เรียกว่าคาน ขึ้นคานขึ้นตรงนี้ไม่มีใครไปนั่งเล่นบนขื่อหรอก
ขึ้นตรงคาน อ๋อคือถ้าอยู่บนสุดอ้าวแล้วข้างบนมันก็จะมีตัวไป
<laughs> โอเคป่ะ นั่นแหละเดี๋ยวมันก็มีชื่อของมันอีก
อ๋ออ๋อแต่ว่าโอเคถ้าคานแล้วมันต้องรับน้ำหนักเยอะนะ
โอเคนะ ถ้ามีตรงนี้อีกเสาหนึ่งแล้วก็จากเสาถึงเสาเราเรียกว่าอะไร
แต่ปะ ไม่ใช่
อ่าอาเส
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่อยู่ข้างบน
อาเส
เส
ระหว่างเสานะครับเราเรียกว่าอาเสตัวนี้นะครับเรียกว่าอาเส อันนี้อะไรนี่เสานี่อะไรคือ
ตอนนี้คืออาเสมันต่างกันยังไง
คือกับเสมันต่างกันตรงไหนมันต่างตรงที่อะไรมาพาดมัน
อ๋อโอเค
ตัวอะไรมาพาดมัน
อันนี้กำลังจะทำจั่วใช่ไหมครับ
โอเคนะโอเคนะ
โอเคโอเคนึกออกแล้ว
อันนี้ที่โครงสร้างจั่วก่อนนะ และเราก็พาดเหล็กอันนี้ อันนี้เราเรียกว่าอะไร ไอเนี่ยเราเรียกว่าอะไร
จั่ว
อ๋อ อันนี้จะมองด้านหน้าโอเค
เหล็กอันเนี้ยเราเรียกว่าอะไรคืออันเนี้ยเป็นทรงจั่วคำว่าจั่วคือทรงมันนะ
กันทัน
อ๋อ
ไม่ใช่ชิ้น
จันทัน
อันนี้เรียกว่าจันทัน โอเคไหมจันทันจะพาดอยู่บนอาเส เนี่ยจันทันนะ
ไอ้ตัวนี้นี่ภาษาไทยใช่ไหมฮะ
ที่ภาษาไทยแบบไทยเลยล่ะไทยแบบไทยล้วนๆแหละไทยจริงๆเลยแหละ
เออต้องไปแปลเป็นอังกฤษอีกเลย <laughs> ไปทำงานต่างประเทศ
โอเคไหม นี่คือจันทันนะ
อ่าฮะ
ทีนี้จั่วเนี่ยส่วนมาก
อะไรเป็นจันทัน
อะมันไม่ได้จั่วลอยๆอย่างนี้เขาก็จะมีอะไรเขาก็จะมีอันนี้มารับหน่อยนึง
อืม
นี่เราเรียกว่าอะไร
ด้าน
ดั้ง ดั้ง
โอเค
โอเคไหม
อันนั้นไก่
ดั้งตั้งไปปุ๊บแล้วก็เอาจันทันมานี่ นะครับ ทีนี้ตรงดั้งมันก็จะมีเหล็กอยู่อันนึง เพื่อให้จันทันพาดจันทันก็จะพาดกับตัวนี้ จันทันจะพาดกับอาเส
โอเค
ถ้าอยู่ข้างล่าง ข้างบนตรงนี้เรียกว่าอะไร
ไม่
ไข่ ไม่ใช่
อกไก่
อกไก่
ไก่
ไอ้ท่อนเนี้ยนะท่อนยาวๆเนี่ยที่ขนานไปกับอาเสเนี่ยแต่มันอยู่ข้างบนจั่วนะเลยเรียกอกไก่ ซึ่งอกไก่จะตั้งอยู่บนดั้ง งงไหม นะ และทีนี้เราได้จันทันละเราได้อาเสละเราจะปูกระเบื้องหรือไม่ได้ชีทก็ได้เราจะต้องมีอะไร มาให้แผ่นมันยิง
แป
แต่
ถูกต้องแปรก็จะเป็นเส้น
อ่าฮะ
เพื่อที่อะไรรับกระเบื้อง
แต่อันนี้ต้องน้ำหนักน้อยสุดเนี่ย
มันอยู่ที่ว่าเราปูด้วยอะไร โอเคไหมถ้าปูด้วย กระเบื้อง ก็หนักหน่อย แปก็ต้องถี่หน่อยเห็นไหมแล้วถ้าเป็นกระเบื้องกระเบื้องอะไรพวกกระเบื้องโบราณกระเบื้องที่เป็นอันนั้นอ่ะอันนั้นต้องถี่ยิบเลย30เซน30เซนใช่ไหมแต่ถ้าเป็นกระเบื้องแผ่น5 มิลเนี่ยกระเบื้องตาจิงโจ้ตาลูกโลกอะไรเงี้ยก็ สแปนของแปนเนี่ยก็ประมาณ1 เมตร เพราะแผ่นกระเบื้องมันประมาณ1.20 เมตรใช่ไหมเราก็จะ overlap กินกันสัก20 เซนไม่ให้น้ำมันไหลย้อน แต่ถ้าเป็น metal sheet ก็เอายาวได้ มันอยู่ที่ความหนา metal sheet อีกถ้ายาวเกินไปมันก็จะเจอปัญหาเหมือนศูนย์ก็คือว่าก็จะตกท้องช้างน้ำก็จะรั่ว เห็นไหมก็โดยส่วนใหญ่แล้วก็ประมาณ1 เมตรถ้าเป็น metal sheet หรือว่าเป็นกระเบื้องธรรมดานะครับก็แปเนี่ยก็จะวางห่างกัน1 เมตร1 เมตร1 เมตรเอาไว้อะไร1เวลาเราใช้กระเบื้องก็จะมีตะขอเห็นไหมตะขอเกาะถ้าเป็นโบราณก็ใช้ตะขอเกาะแต่ปัจจุบันนี้ก็ยิง สกรูอย่างเดียวเลยนะครับแปเนี่ยก็จะเอาไว้ยิงสกรูเข้าไป เพื่อให้กระเบื้องอยู่ ให้แผ่นไม่ได้ชีตอยู่ เห็นไหม โอเค แล้วถ้าตรงนี้เราทำบ้านเสร็จแล้วตรงนี้เราเรียกว่าอะไร
เชิงชาย
เชิงชาย นะเชิงชายแล้วก็เอาปิดกันหนูเข้ากันอะไรเข้ากันไม่ให้มันโหว่ดูน่าเกลียดอะไรเงี้ยเราก็เอาแผ่นมาแปะ เพื่อให้มันดูเรียบร้อยเราก็เรียกเชิงชายเห็นนะ แปะตรงนี้แล้ว มันจะมีอีกไอ้ตรงนี้ก็โหว่ เพราะแปะมันจะอยู่อย่างนี้ถูกต้องไหมแล้วเราก็ปูกระเบื้องอย่างนี้ ไอ้ตรงนี้ก็โหว่ ถ้าเราปิดตรงนี้เราเรียกว่าอะไร อันนี้อาจจะศัพท์ที่ไม่ค่อยได้ยินหน่อย นะเรียกว่าอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้เลยเราเรียกว่าปั้นลม ปั้นลม ตัวนี้นะครับก็เหมือนปิดเชิงชายนี่แหละแต่มาปิดด้านหน้า มันเรียกกันคนละชื่อเฉย ก็คือปิดกัน ให้มันสวยงามให้มันเรียบร้อยนั่นแหละ เอาใหม่นะ นี่เรียกว่าอะไร เสานะ มี คือภาพ ต้องไหมแล้วก็ตั้งอีกเสาหนึ่ง เอาอาเสพาด เห็นไหมเอาอาเสพาดปุ๊บแล้วเราก็ทำจั่ว ก่อนทำจั่วเราก็ตั้งอะไร
ดัง
ตั้งดั้งก่อนเห็นนะ ตั้งดั้งหัวท้าย แล้วเราก็เอาไม้เหล็กพาดเหล็กอันนี้ชื่อ
อกไก่
อกไก่พาดเห็นไหม พอเอาไก่พาดแล้วปุ๊บเราก็สามารถซอยจันทันมาใส่ได้เลย ต้องไหม จันทันมาใส่ เมตร เมตร 50ได้หมดจันทันมันอยู่ที่ว่าแปรคุณจะหนาเท่าไหร่ พอจันทันใส่เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ หาเหล็กมารับแผ่น นะครับเราก็เรียกว่าอะไรแปร นะ แปรสแปนจะยาวเท่าไหร่ก็อยู่ที่ว่าเราเอาวัสดุอะไรมามุง นะพอใส่แปรเสร็จแล้วเก็บความเรียบร้อยเราก็ใส่เชิงชายไปซะ ปิดกันไม่ให้มัน ให้มันดูเรียบร้อย ข้างหน้ามันก็จะมีโบโหว่อย่างนี้ เพราะว่าแปรมันก็สูงอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็แผ่นอยู่นี้ปุ๊บเราก็ใส่ปั้นลม ปิดด้านหน้า ก็เหมือนเชิงชายแต่มันอยู่ด้านหน้า นี่คือองค์ประกอบของ บ้าน ทรงจั่ว